ประวัติศาสตร์อาจมีในหลายด้าน แต่คนที่ทำงาน ไม่เคยจะเอ่ยออกนาม คนที่แบกหามลุยน้ำลุยโคลนคนที่สรรสร้าง จากป่าเป็นเมืองรุ่งเรืองงามเพียงเวียงวังด้วยเลือดด้วยเนื้อของคนทำทางทางทางต่างตนให้คนต่อไป จากป่าเปลี่ยวเที่ยวไป ในทุกถิ่น ดังโบกโบยบิน พื้นดินเป็นถิ่นอาศัย หนาวเหน็บเจ็บใจ ภัยร้ายนานาชีวาวาเว เช้าค่ำจำเจ เร่ไปให้คนเดินตามทุกอย่างก้าวขา เหมือนเงาเรื่องรามฟังน้ำฟังร่างอยู่กลางแผ่นดิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตครั้งนี้ เปิดรายการด้วยการนำการแสดงสดของวงดนตรีคันนายาว หนึ่งในนั้นคืออาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ เป็นการแสดงบนเวทีของมวลมหาประชาชน อย่างที่เรียนกันไว้นะครับ ครั้งนี้ ขอพูดคุยกับอาจารย์นวรัตน์ต่อในประเด็นที่ อาจารย์เป็นกวี และเห็นถึงอานุภาพของศิลปะที่อยากจะสะท้อนให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบร่วมกัน สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณชันวิทย์
อาจารย์เป็นกวีซีไรต์ ผมเองชอบมากกับที่เขาเรียกอาจารย์เป็นกวีรัตนโกสินทร์ ในขณะที่ยุคสมัยหลังๆนี่ กลอน หรือว่าโคลงฉันท์กาพย์กลอนต่างๆแม้แต่ร้อยแก้วเองก็น้อยจริงๆนะอาจารย์ในสังคม แต่อาจารย์ยัง ยึดมั่นแล้วก็นำเสนอตลอดมาหลายสิบปีเลย เป็นความยากไหมอาจารย์
ไม่ยึดมั่นนะมุ่งมั่น
มุ่งมั่น <laughs> ยึดมั่นฟังดูเป็นคำทางลบ
<laughs> มันยึดมั่นถือมั่นมุ่งมั่นนะเพราะว่านี่เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะที่ผมคิดว่า
<laughs> ฮะ ฮะ
น่าสนใจตรงที่ว่าบทกวีแทนที่จะอ่านอยู่ในกระดาษในใจเฉยๆหรือมาท่องแบบเป็นท่องอาขยานเท่านั้นแต่ว่ามีบทบาทในการแสดงด้วย
ฮะฮะ ฮะ
เพราะว่าที่จริงดนตรีกับกวีเนี่ยมันแทบจะเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
เพราะดนตรีก็คือบทกวีที่มีทำนอง
ฮะ
เรียกว่าบทกวีก็คือดนตรีที่ไม่มีทำนอง
ฮะ
จะพูดเป็นโวหารเล่นๆไปแต่พูดว่า
ฮะฮะ ครับครับ
มันสามารถที่จะมาเป็นอันมาแสดงมาร่วมแสดงบนเวทีเดียวกันได้
ฮะ
วงคณายาวของเราก็เลยทำอันเนี้ย
ฮะ
คือมีทั้งดนตรีร้องเพลงแล้วก็อ่านบทกวีประกอบไปด้วย
ฮะฮะ
อันนี้เป็นบทบาทหนึ่งของวงคณายาวเรา
ครับผม
ที่เรามุ่งมั่น
หมายถึงว่าเป็นการพัฒนาจากการอ่านบทกวีเฉยๆ
ใช่ฮะ
แล้วก็รวมกับดนตรี
ใช่
นะฮะแล้วเมื่อเป็นการแสดงสดก็เหมือนกับ รวมหมดนะฮะ
ใช่
เวลาออกมาเป็นคลิปเป็นภาพก็จะได้อรรถรสทั้งหมดนะฮะ
ครับ นี่เป็นบทบาทใหม่ของกวี
ฮะ ฮะที่ผ่านมาที่ทำวงดนตรีคณะยาวมาหลายปีหลายสิบปีเนี่ยนะอาจารย์ส่งผลยังไงบ้างอยากให้อาจารย์ได้เล่าย้อนสักนิดก่อนจะมาถึงมวลมหาประชาชนเนี่ย
คือวงดนตรีของเราเนี่ยมัน เริ่มมาจากนู่นต้นกล้าสมัย 14 ตุลานู่นนะ
ฮะหลัง 14 ตุลา 2516ฮะ
ครับ ขับไล่ฐานทัพอเมริกัน
ฮะฮะ
มี 3วงดนตรีเพื่อชีวิตเนี่ย
ครับ
คาราวานกันมาชนต้นกล้าหรือต้นกล้าคาราวานกันมาชนกันมาชนต้นกล้าคาราวานเรียกยังไงมันคล้องจองกันหมด
ฮะฮะ ฮ่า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 
<laughs> 3 วงเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็มีบทบาทมากตอนนั้น
ครับ
ไปเล่นที่ไหนในงานต่อต้านในการประท้วงของกรรมกรอะไรต่างๆเนี่ย มีงานที่ไหน3วงนี้จะปรากฏเสมอ
ฮะ
แล้วก็เรียกว่า โชคโชนมา ในที่สุดเราก็ ประจักษ์แล้วว่าในการต่อสู้นั้น ดนตรีและบทกวีมีความสำคัญมากๆมาจนถึงวันนี้แม้กระทั่งวันนี้เราก็ยัง
ครับ
ทำหน้าที่นี้อยู่
แม้ว่าไม่ใช่การชุมนุม แต่วงดนตรีอย่างที่ตั้งใจแล้วก็ไปเล่นเนี่ยก็เป็นเรื่องทางความคิดด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ฮะเพราะว่าเราไปเล่นในงานหลากหลายนะฮะ
ฮะ ฮะฮะ
งานเลี้ยงงานแต่งงาน <laughs> งาน
ฮะฮะ
ขึ้นบ้านใหม่หรืองานอะไร มงคลอวมงคลเราก็ไปเล่นได้ทั้งหมดละ
ฮะฮะ
เพราะเราก็มีบทเพลงที่เราจะ ประกอบกันไปได้
ฮะ และถึงวันนี้คณะยาวก็ไม่ใช่ดนตรีไทยล้วนๆเพราะว่าก็ประกอบกับเครื่องดนตรีหลากหลายทางสากลด้วย
ครับ ว่าที่จริงมันก็นานาชาตินะ
ฮ่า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 
ซอเนี่ยก็เป็นซอเอื้อหูซอจีนนั่นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่งผมคิดว่าเป็นซอที่พัฒนาหมายความว่า
ไม่ใช่แค่ซอด้วง
แบบ มันซอด้วงเรา
ซออู้
มันก็คือที่เป็นองค์รวมของการเล่นซอได้เกือบหมดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อยู่ในนั้นเพราะว่า
ฮ่าฮ่า
ระบบของซออันนี้มันครอบคลุมอยู่
ครับ
ซอก็เป็นตะวันออกว่างั้นเถอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขลุ่ยก็ขลุ่ยไทยอย่างผมก็ขลุ่ยไทยล้วนๆ
ครับ ฮะ
ยังมีฟลุตที่เป็นขลุ่ยฝรั่ง
มีฟลุตเข้ามาด้วยฮ่าฮ่า
แล้วก็มีกีตาร์ที่เป็นสากล
ครับ ฮะ ช่วงหลังก็มีหีบเพลงปากด้วย
<laughs> ก็เวลาอ่านบทกวีหรืออะไรก็มาช่วยกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า ก็มีความหลากหลายที่มารวมกันอยู่
ครับ ครับก็คือการ ไม่จำกัด ชนิดแล้วก็เชื้อชาติหรืออะไร
ฮะ
เป็นดนตรีอ่ะ
ครับ
เป็นดนตรีล้วนๆ
พลังของกวีกับดนตรี สะท้อนออกมาถ้าจะพูดให้เห็นชัดๆมันจะมีภาวะขนาดไหนยังไงบ้างกับคำว่าพลังเนี่ยอาจารย์
คือมันสามารถที่จะอะไรอ่ะ กระทบ อายตนะของ <laughs> คือประสาทรับรู้นะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 
<laughs> คือ ได้ฟังทางหูได้ดูทางตานะ แล้วก็ได้เสพไอ้เนื้อหา เข้าไปทางใจด้วย
ฮะ
ถ้ามนุษย์มัน ได้เสพประสาทสัมผัสเกิน 3-4 อย่างเนี่ยมันจะมีพลัง
ฮ่า
แทนที่เราฟังทางหูเฉยๆ
อ๋อ
หรือ ดูทางตาเฉยๆไม่ได้ยินเสียงอะไรหรืออะไร
คล้ายๆเป็นองค์รวมอะนะอาจารย์
เป็นคือมนุษย์เรามันมี
ฮ่าฮ่า
ตาหูจมูกลิ้นกายใจคือ
ประสาทสัมผัส
รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยถ้าหากว่าเรา
ฮ่า
มีอะไรมาตอบสนองหรือมากำหนดมัน หรือใช้มันมากๆมันจะมีพลัง
ครับ
เป็นพลังที่จะสื่อเข้าไปถึงใจถึงอารมณ์ของคนเนี่ย ได้มีพลังมากกว่าเพียง
ฮ่า
ด้านเดียวฉะนั้นดนตรี ซึ่งมีเนื้อหาด้วยแล้วก็บทกวีเนี่ย มันไปกันได้
ฮะ
มันเป็นพลังที่จะกำหนดได้
ฮะซึ่งอย่างที่อาจารย์พูดตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้สนทนากัน ขึ้นอยู่กับว่านำพาไปทิศทางไหน
มันอยู่ที่เนื้อหา
จะเจริญหรือจะเสื่อม
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
เนื้อหานั่นแหละเนื้อ
ฮะฮะ
หาที่มันสำคัญตรงนั้น เพราะถ้าดนตรีล้วนๆนะ มันก็ให้อารมณ์ความรู้สึก
ฮะ
แต่มันจะไม่ได้ให้ ความคิด
ต้องจินตนาการเอาเองถ้าฟังดนตรีเฉยๆฮ่าฮะ
ใช่ใช่ก็เป็นอิสระ
ฮ่าฮะ
เสรีที่จะเลือก
ครับ
ไม่ได้ถูกกำหนด แต่ถ้ามันมีเนื้อหาที่ดีมันก็จะทำให้ ดนตรีนั้นมีคุณภาพขึ้นไปอีก
คันนายาวและอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์คิดถึงเรื่องเนื้อหาสาระที่จะสื่อออกไปนี่คิดในประเด็นอะไรยังไงบ้าง
มันก็มี 2-3 อย่างนะเพราะว่าดนตรีหรือบทกวีหรืองานศิลปะทั้งปวงนะ
ครับ
ผมว่ามันมีเป้าหมายอยู่ 2-3 อย่างเช่นพูดให้มันคล้องจองก็คือ
ฮะ
หนึ่งมันประโลมใจ
ห้า
ฟังแล้วมันก็สบายใจ
ห้าฮะ
หรือปลอบใจนั่นแหละ อันที่สองก็ปลอบใจอันนี้ก็ปลอบใจ
ถ้าผิดหวังถ้าทุกข์ห้าฮะ ห้า
อีกขั้นหนึ่งก็คือปลุกใจ
ให้สู้
ให้สู้ให้เรารู้สึกเราทนไม่ได้ต่อสภาพนี้เราต้องกล้าที่จะเอาชนะความกลัว
ห้า
ให้สู้ขึ้นมาได้มันก็ปลุกใจ
ห้า
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของศิลปะเนี่ย มันก็คือ3อย่างนี้
ห้า
เราจะเห็นว่าเวลาที่สังคมเกิดวิกฤต เกิดความขัดแย้งเกิดความไม่เป็นธรรมเกิดอะไรเนี่ยงานศิลปะเนี่ยมันจะเป็นสื่อที่จะไป ปลุก จิตสำนึกของคน
ห้า
ได้ในที่ดีทีเดียว
ห้า
เราจะเห็นว่าในการ ลุกขึ้นสู้หรือในการต่อสู้ทั้งปวงจะมีดนตรี มีการแสดงที่มีเนื้อหาในการปลุกกระตุ้นจิตสำนึกที่ถูกต้องของคนขึ้นมา
ครับ
ให้มันกล้าสู้กล้าที่จะเผชิญกับ ความไม่เป็นธรรมทั้งปวงได้
ฮะ อาจารย์คิดว่าต้องใช้อุดมการณ์ไหม
แน่นอนคนที่จะขึ้นมาสู้มันต้องสู้ด้วยอุดมการณ์นะ
ฮะฮะ
ไม่ใช่สู้เพราะว่าถูกกระทำเฉยๆมันต้องสู้ด้วยอุดมการณ์
ฮะ
ฉะนั้นงานของศิลปะเนี่ย มันก็จะต้องมีทิศทางที่ถูกต้องของมัน
ครับ
แล้วก็ ถ้าอุดมการณ์หรือหลักการชัดเจนนะ การสร้างสรรค์งานมันก็จะไปในทางนั้น
ฮะฮะ
มันถ้ายามที่มันไม่มีความขัดแย้งอะไร บางทีมันก็แค่ประโลมใจหรือปลอบใจ
ครับ
ถ้ามัน ไม่ดีมันก็จะดึงคนให้เป็นเหยื่อของกิเลสไป
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ ลักษณะนั้นมันก็มีเยอะในสังคมเราในสังคมที่ พอมันไม่มีอะไรนะก็จะถูกแรงกระตุ้นไปทางกิเลสนะ
ฮะฮะ
ดนตรีก็จะหยาบโลนหรือจะเป็นสนุกสนานเอาจนกระทั่งเลอะเทอะไปเลยอะไรเงี้ย
ฮะ ไม่มีเนื้อหาสาระที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น
นะ หรือก็ ไอ้นี่มันสร้างรสนิยมที่ อย่างที่ว่ามันจะเป็นหายนธรรมให้เกิดขึ้นได้ง่าย
ฮะ ฮะ วงดนตรีคันนายาว ไปเล่นหลายครั้งกปปส.มวลมหาประชาชนคปท.ก็ไปเนี่ยนะครับ รู้สึกกันยังไงบ้างกับเรื่องการชุมนุมครั้งนี้กับดนตรีอย่างคันนายาวที่ไปเล่นเนี่ยครับอาจารย์รู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น งานศิลปะวัฒนธรรมเป็นผลผลิตของสังคมนะ
ฮ่าฮ่า
นี่สังคมเมื่อมีความขัดแย้งในอย่างนี้ ดนตรีของเราก็ต้องไปช่วย ที่เราคิดว่า สิ่งที่ถูก
ฮะ
สิ่งที่ เป็นธรรม สู้เพื่อความ เป็นธรรมความถูกต้อง
ครับ
นี่แหละมันจึงจะ เป็นอาวุธ งานศิลปวัฒนธรรมจึงเป็นอาวุธ
ฮะ
ดนตรีเป็นอาวุธ บทกวีเป็นอาวุธได้ ไม่ใช่อาวุธที่จะไปฆ่าฟันนะ
ฮะ
เป็นอาวุธที่จะทำให้คน ชัดเจนในการที่จะ ต่อสู้ความไม่เป็นธรรมเป็นอาวุธที่ชอบธรรม เข้าไปสู่จิตสำนึกที่ถูกต้อง
ครับ
ปลุกกระตุ้นจิตสำนึกที่ทำให้คนกล้าที่จะเผชิญหน้าและต่อสู้กับความอยุติธรรม
สังเกตเห็นผลตอบรับจากการชุมนุมเป็นยังไงบ้างเวลาที่อาจารย์ได้เล่นได้อ่านบทกวี
มันส่วนใหญ่จะชัดเจน
ฮะฮะ
เพราะว่าคนที่ไปชุมนุม เป็นพวกที่เข้าใจในระดับ
ฮะ
เดียวกันอยู่แล้ว
ฮะฮะ
เพียงแต่เราไป อะไรไปเพิ่มพลังให้เขามีกำลังใจมากขึ้นเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ฮะ ครับผม คงจะได้ ติดตามดูกันอยู่พอสมควรแล้วนะครับที่ผ่านมาแต่อยากจะขออาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ได้ พูดถึงบทกวี ที่อาจจะถือว่าเด่นมากที่สุดของอาจารย์นวรัตน์ใน การชุมนุมของมวลมหาประชาชนครั้งนี้ ที่ชื่ออุรุพงศ์ขออาจารย์ได้ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยบทกวี
ตอนที่จำได้ตอนนี้ก็บทเดียวเท่านั้นนะ
ครับ
ที่จริง จำได้สองบท
ฮะ
ที่ว่า เมื่อคนเถื่อน ใช้อธรรมเป็นอำนาจ เราต้องใช้ธรรมประกาศสัจจะสี เมื่อมือเน่าในสภามันตราตี ล้านมือนอกสภานี้แหละจะนำ อย่าใช้มือประนมนิ่งก้มหน้า อย่าใช้มือปิดตาเมื่อถูกย่ำ อย่าใช้มือแบขอความเป็นธรรม แต่จงกำมือกล้าประกาศชัย